พ่อครัวหัวหมุนวันนี้นำเสนอเมนูพิเศษอีกแล้วครับ หมกหน่อไม้สด ใส่กะทิแล้วก็ใส่หมู เครื่องแกงก็มีเหมือนเดิมครับหอมกระเทียมตะไคร้พริกแห้ง เอามาตำรวมกันให้ละเอียดนะครับ เสร็จแล้วเราจะใส่ข้าวเบือลงไปตำ ข้าวเบือนะครับเป็นข้าวเบือข้าวเหนียวที่ผมแช่น้ำไว้ที่จะหุง ตำพอประมาณนี้นะครับพอเครื่องเข้ากันแล้วเราก็พอครับ เราจะใส่น้ำใบยะนางครับที่ผมคั้นไว้แล้วเรียบร้อย น้ำใบยะนางใส่ลงไป นี่เป็นหน่อไม้สดๆนะครับผมเอามาต้มก่อนนะครับเผื่อไม่ให้มันขม นะครับเป็นหน่อไม้สดเอามาใส่เลย ใส่น้ำใบยะนางไปอีกนิดนึง เสร็จแล้วใส่หมูหมูนี่เป็นหมูสามชั้นนะครับ อร่อยอร่อย เสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงลงไป ปกตินะครับเพื่อนๆเขาจะหมกใส่ใบตองนะฮะแต่เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปผมก็เลยใช้หมกหม้อแทน ใส่ผงนัวไปก่อนครับ ตามด้วยรสดีสักหน่อย น้ำปลาร้า แต่รู้สึกจะไม่พอนะเดี๋ยวเอาใหม่ เรียบร้อยครับน้ำปลาร้า ปลาครับ ใบมะกรูดใส่ลงไป แล้วก็ลูกโดด ใครจะลองทำตามก็ทำได้นะครับทำอย่างช้าๆเด็ดนะครับแล้วก็นมไม่ใช่กะทินะครับสูตรนี้เราจะใส่กะทินะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน เปิดไฟเลยครับ คนพริกแกงนะครับให้เข้ากับเป็นเนื้อเดียวกัน ตอนนี้กำลัง สีสันกำลังดี ปิดฝาไว้ก่อนครับ สำหรับหมกหน่อไม้สดนะครับบางที่เขาก็ไม่ใส่กะทิบางที่ก็ใส่กะทิแต่สูตรของผมเนี่ยถ้าเป็นหน่อไม้สดเนี่ยสดๆเลยเนี่ยถ้าใส่กะทิแล้วจะอร่อยมากเลยครับ ต้องขยันคนหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดหม้อเพราะว่ามีข้าวเบือนะครับข้าวเบือเนี่ยตัวทำให้ติดหม้อเลยนะครับต้องขยันคนนิดนึง โอ้โห หอมน่ากินเลยครับเพื่อนๆใส่ผักไปเลย เรียบร้อยครับ หมกหน่อไม้สดใส่กะทิใส่หมู สูตรเด็ดอร่อย เยี่ยม